สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องระหว่างฉันกับเธอนะคะ หรือว่าเรื่องระหว่างเราสองคน หรือเธอกับฉัน ยังไงก็ได้นะ แล้วแต่คุณ อันนี้เป็นไม่ใช่ pick a Deck นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่า collective คือการคล้ายๆกับการดักจับพลังงานดูว่าไพ่เขาเปิดเจอพลังงานแบบไหนนะคะ ในเรื่องระหว่างคนสองคนก็ตามนั้นเลย หัวข้อเดี๋ยวเราจะตั้งเอาไว้กำหนดเอาไว้ ถ้าหากว่าคุณบังเอิญเจอคลิปนี้หรือว่าอยากที่จะเปิดมาดูมากๆเลย แสดงว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกับสถานการณ์ของคุณนะคะ ถ้าคล้ายกับสถานการณ์ของคุณตอนนี้สามารถนำไปปรับใช้กันได้เนาะ แต่ถ้าไม่คล้ายก็ไม่ต้องดูก็ได้ หรือถ้าอยากดูก็รับพลังงานบวกๆไปก็พอนะคะ อย่าไปอินกับพลังงานลบๆเนาะ เผื่อมันมีพลังงานลบสำหรับคนที่พลังงานคล้ายๆ หรือว่าสถานการณ์คล้ายๆ ถ้าเป็นพลังงานลบก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อย่าไปเอามาใส่ใจนะคะ มันก็ไม่ดีเนาะ รับอะไรลบๆมาอีกอย่างนึง เราต้องบอกว่าตอนนี้ช่องของเรามีปัญหานิดนึงนะคะ ในเรื่องของอีเมลที่ใช้ล็อกอิน ขออภัยนะ ถ้ามันนานนิดนึงเราต้องอธิบายนะคะ สำหรับคนที่ยังอยากติดตามกันเนี่ยให้ดูว่าหลังวันที่ 18 มิถุนายนนี้ถ้าเรายังอัพคลิปได้ปกตินะคะ แสดงว่าเราสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของอีเมลได้ สามารถเปลี่ยน owner ย้ายไปเป็นอีกอีเมลได้นะคะ แต่ถ้าหากว่า หลังวันที่ 18 นี้เราอัพคลิปไม่ได้ หรือว่าไม่เห็นเราอัพคลิปแล้ว แสดงว่า เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วเราไปสร้างช่องใหม่จริงๆสร้างไว้แล้วนะคะ ก็ ต้องดูว่า ถ้าอัพไม่ได้เนี่ย เราจะพยายามไปเอา account ของช่องใหม่เนี่ย ไปคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ในคลิปเก่าๆนะ เผื่อใครอยากติดตาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะไปโพสต์ไว้ใน community ของเราด้วยนะคะ ก่อนวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ถ้าใครอยากติดตามก็ลองไปดูใน community ได้เนาะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ <laughs> เรื่องของฉันและเธอ ขอดูพลังงานหน่อย ในวันนี้เป็นไง พลังงาน เรื่องของฉันและเธอค่ะ เรื่องของฉันและเธอ Wheel of Fortune นะคะ เริ่มดี ทำไมพลังงานวันนี้ดีจังเลยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ <laughs> แอบกระซิบว่าอัดคลิป เพราะอยากบอกคุณว่าแล้วมันเลิศเหมือนกันนะจ๊ะแม่ อุ้ย โอ้ยยังเป็น1เหรียญอยู่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อ The Sun ทำไมอ่ะ <laughs> อย่าพลิกล็อก <laughs> อ๋อ โอเค โอเค 10 ดาบนะคะ เมื่อกี้อุตส่าห์ชมไว้ดี ต้องดีนะลูก <laughs> อ่ะ คิงไม้นะคะ เดท 1 ดาบ The Empress อัศวินเหรียญกลับหัว เดี๋ยวขอดู 1 เหรียญหน่อย 1 เหรียญคืออะไร 1 ถ้วย แล้วไงอะ 2 ไม้ โอ้ย เลิศ <laughs> เดทล่ะ ราชินีเหรียญ 10 ถ้วย เดี๋ยวนะ 5 ไม้ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไม The Empress Judgment นะคะ Queen ดาบ สักครู่นะทุกคน อุ๊ย 10 เหรียญ ใต้สำรับเป็น 5 ดาบ อ่ะ เรามองว่ามี2กรณีนะ ในเรื่องราวของวันนี้ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากอ่านไปในกรณีที่1นะคะ <laughs> ก็คือมันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คนกับคนที่มีครอบครัวแล้วไม่รู้ฝ่ายไหนแหละ นะคะ ถ้าใครไป มีรักสามเศร้ากับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ฟังกรณีที่1ก็คือ หลังจากอะไรๆที่มันผ่านมาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความคิดถึงแล้วก็รู้สึกดีมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้หรือทำอะไรให้มันเคลียร์มันชัดได้ แต่เขามีความหวังลึกๆว่าเขาจะสามารถทำมันได้จริงๆ เพราะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณแล้วอะ ด้วยพลังงานของ1ถ้วยกับ2ไม้นะคะ เขากำลังวางแผนที่จะเริ่มต้นกับคุณ เพราะเขาไม่โอเคอย่างแรงเลยกับการที่ไม่มีคุณ ในบางกรณีเนี่ย คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จำเป็นที่จะต้องจบกันไปก่อนหน้านี้ หรือมีระยะทางหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณกับเขาได้เงียบหายกันไปหรือจบกันไปก่อน คือเหมือนอาจจะพัก ก่อนกับความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะดูเหมือนกับว่า6ถ้วยมันเป็นไพ่ของความคิดถึงอะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบไม่มีความสุข เขาไม่แฮปปี้เลยอะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาอะพยายามเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แล้วทุกอย่างอะมันก็เริ่มดีมากยิ่งขึ้นแล้ว มันเหมือนกับว่าเขามี passion ให้กับคุณมากๆเลยอะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะต้องไปสู้รบตบมือกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ หรือสู้รบตบมือกับ ตัวจริงของเขานะคะ เราก็เลยบอกว่านี่เป็นกรณีที่1เนาะ เขาอะจะไปจบกับคนของเขา แล้วไม่อยากอ่านอย่างนี้เลย เพราะว่ามัน มันไม่ดี มันไม่โอเคเลยอ่ะ เพราะว่าเนี่ยมันมีพลังงานของควีนเหรียญกับ10ถ้วยนะคะ คือเขาจำเป็นที่จะต้องไปมีปัญหากับคนคนนี้ คนที่เหมือนเป็นครอบครัวของเขา เพราะเขารู้สึกว่ามันคือการตัดสินใจ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นน้อยเนี่ย แล้วคุณเป็นหลวงอะ เราคิดว่าตัวเขาจะไปจบกับคนที่ เป็นน้อยนะคะ พลังงานสลับกันเนาะ ถ้าเป็นรักเรา 2-3 คนให้ลองนำไปสลับกันได้นะคะ เนี่ยมันจะมีเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นที่เป็น1ดาบนะคะ และเป็นการตัดสินใจที่ไปในทิศทางที่ดีเนาะ ถึงแม้ว่าถ้าเป็นรักสามเศร้ามันก็ไม่ดีหรอก The Empress อะขึ้นมากับหัวกลับหาง เราคิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ หรือว่าเขาตัดสินใจผิดพลาด หรือว่าเขาทำผิดพลาดต่อ ครอบครัวเขา หรือว่าคนที่เขารักเนี่ย เป็นไปได้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเป็น หลวงมาดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ 10ถ้วย 10เหรียญขึ้นอัพไลท์อ่ะ เราคิดว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะมองว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ แล้วก็มันมีการตัดสินใจผิดพลาดที่ตัวเขาอาจจะ ไม่ยอมจบกับคนเก่าๆ หรือว่าคน หรือว่าน้อยเขาอะ คนคนนี้จะลุกขึ้นมาจัดการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง ต่อให้เขาจะรู้สึก ขัดใจในตัวเอง หรือว่าขัดแย้งกับอีกคนหนึ่งก็ตามนะคะ อันนี้เป็นรักสามเศร้าเราสามคนกรณีที่1เนาะ กรณีที่2มาเริ่มต้นกันเลย <laughs> กรณีที่2เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาคาราคาซังนะคะ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้คล้ายๆกัน แต่ว่ามันแค่ไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าหลังจากที่แบบว่า ห่างกับคุณหรือว่าอะไรอะไรมันไม่ค่อยเป็นใจก่อนหน้านี้ ตอนนี้ Wheel of Fortune นะดูเหมือนกับว่าเวลามันจะมาถึงแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาคิดถึงแต่คุณนะ ความรักระหว่างเรามันดีมากๆเลย มันมีการให้การรับที่เท่าเทียมกัน แต่มันแค่ยังชัดเจนไม่ได้ และเขาอยากที่จะทำให้มันเป็นจริง เพราะเขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณอยู่เนี่ย มันไม่โอเคเลย แบบ ถ้ามีคุณอยู่ด้วยอ่ะ มันน่าจะดีกว่านี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆเลย แล้วตัวเขาเนี่ยจะไปจบปัญหา ซึ่งเราคิดว่าปัญหาที่มันมีอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ คนในครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไม่ใช่รักเรา 2-3 คนอะแสดงว่าเขาน่าจะมีปัญหากับคนที่ เป็นแม่ หรือคนที่มีพลังงาน feminine ก็คือพลังงานของเพศหญิงนะคะ ซึ่งพลังงานของเพศหญิงตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิง แต่คนคนนั้นอาจจะมีลักษณะนุ่มนิ่ม อาจจะไม่ใช่ LGBT หรือว่า เพศที่2 เพศที่3ก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีลักษณะอ่อนโยนอ่อนไหวง่ายอะไรประมาณนั้น มีลักษณะของความเป็นแม่อยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพ่อก็ตามนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาความขัดแย้ง หรือว่าคนรอบข้างเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ และเขาจะไปแก้ปัญหาตรงนั้น นะคะ เขารู้สึกว่า มันอาจจะ ถ้าเขาไม่แก้อะมันอาจจะเป็นอะไรที่คาราคาซังกับครอบครัวเขาแล้วก็กับตัวคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด คนคนนี้จะไม่อยู่นิ่งๆอีกต่อไปนะ เพราะว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณแล้วนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยเนาะ มาดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกยังไงคะ เดี๋ยวขอล้างไพ่ก่อนนะ ใจเย็นนะทุกคน ล้างไพ่แป๊บ เขารู้สึกอย่างไรพลังงานดีมากอะวันนี้ เลิศมาก ความรักฉันก็ไม่ได้ดีนะ แต่ว่าฉันได้ส่งพลังงานความรักดีๆให้เธอเนี่ย ฉันดีใจ <laughs> ฉันภูมิใจกับตัวเอง ไม่ใช่ เอามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มา Strength เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายหรอก มันจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ 6 ดาบ แต่ว่าเขาจะอดทนเพราะว่าเขาชอบคุณมากๆ เขามี passion ให้กับคุณมากๆเลยนะ มันเหมือนกับว่ามันเนี่ย คือไพ่คิงไม้อะ เขารู้สึกว่า คนนี้แหละคือคนที่ใช่และเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีมากๆเลยก็ได้ แล้วเขาก็ ใฝ่ฝันแล้วก็คาดหวังมากๆเลยอะว่ามันจะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้ที่จะต้องรอคอยหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเนิ่นนานมาแล้ว แต่ว่าที่มันเนิ่นนานอะเป็นเพราะว่าเขามีความกังวลเนาะ แต่ตอนนี้สถานการณ์หรือว่าความกังวลหรือความไม่สบายใจหรือเหตุการณ์เรื่องราวบางอย่างที่ มันเหมือนมันคลุมเครือมันเริ่มที่จะกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะในความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจด้วยอย่างที่บอกว่าคนคนนี้ต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องจริงๆเนาะแต่เขาอาจจะยังแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเพราะว่าพลังงานของอัศวินดาบอ่ะเราคิดว่าเขายังไม่ค่อยรีบร้อนสักเท่าไหร่ Judgment ขึ้นมาบอกอีกด้วยนะคะ Judgment เป็นไพ่ของกาลเวลาเนาะเป็นไพ่เวลาที่อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง take time นิดนึงนะคะ ในบางกรณีเนี่ยการที่คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันหรือว่าไกลกันไม่ค่อยได้คุยกันแล้วหรือว่ามีระยะห่างกันเนี่ย ไม่ได้ติดต่อกันนู่นนี่นั่นนะคะ เขาทำใจไม่ได้แล้วเขารู้สึกไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนจะกลับมาแก้ไขอ่ะ ความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อนะคะ มาดูความคิดกันบ้าง ก็ล้างไปอีกสิคะ <laughs> ความคิดนะคะ อย่าลืมนะวันที่18อ่ะ ถ้าหลังวันที่18เราต้องไม่อัพคลิปนะคะไม่รู้ว่าคุณกระโดดข้ามมาฟังหรือเปล่านะแต่ถ้าเราไม่อัพคลิปแสดงว่า ช่องเราปลิวไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ อีเมลมันเข้าไม่ได้นะคะ มาเขาคิดยังไงบ้างกับคุณ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ อุ๊ย ฉันจริงจัง เขาจริงจังกับคุณ อยาก อุ๊ย จัดเม้นมาทั้ง3ครั้งเลยนะ เราเปิดพลังงาน แล้วก็เปิดความรู้สึก และเปิดความคิดจัดเม้นก็มานะคะ คือเขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณแล้ว อยากมีคุณอ่ะ เขารู้สึกเสียดาย เสียใจนะ กับสิ่งที่มัน <laughs> ไม่ใช่รู้สึกสิ เขา ความคิดอะเนาะ เขาเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่ทำผิดต่อคุณไปก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็รู้สึกนั่นแหละ เพราะว่าไพ่ถ้วยมันคือไพ่ของความรู้สึก มันคือความเสียดายอ่ะ เพราะว่า เขาคิดถึงแต่คุณน่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากๆเลยนะ คนคนนี้แบบ คิดไปไกลมากๆเลยกับคุณ เขาเหมือนเขาตัดสินใจได้แล้วอ่ะ จากช่วงเวลาหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้และในปัจจุบันเนี้ยมันทำให้เขาคิดได้นะคะ ตอนนี้เขาเครียดไปหมดอะเธอ มีแต่เธอในหัวเนี่ย Devil กับ High Priestess เอาออกไม่ได้เลยอ่ะ คิดถึงแต่เธอ แอบส่องแอบมองตลอด โอ้ย พ่อคุณ พ่อคุณแม่คุณ โอ้ย <laughs> มีแต่ไพ่ของความคิดถึงนะ คุณอยู่ห่างกันหรือเปล่า หรือว่าคุณไม่ได้คุยกันแล้วไหม ฮะ คนคนนี้เสียดายมากเลยอ่ะ เสียดายคุณมากเลยอ่ะ ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ตัวเองอ่ะเธอ <laughs> เอ็นดู สองดาบ เดี๋ยวนะ สองดาบคืออะไร ฉันจะขยาย ราชินีถ้วยนะคะ โอ้ เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาตัดสินใจไม่ได้ก่อนหน้านี้นะ เป็นเพราะว่าตัวเขาเลือกไม่ได้ระหว่างตัวคุณที่เขารัก รักเหลือเกินนะคะ วิ่งอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาทั้งหัวใจทั้งหัวสมอง กับอีกสิ่งหนึ่งคือ ชีวิตสดๆ ชีวิตอิสระ สองอย่างนี้แหละที่ทำให้เขาลังเลใจอยู่ว่า เขาจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ และ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเนี่ย ไม่ได้คุยกับคุณแล้ว เป็นเพราะว่าเขามัวแต่ลังเล นะคะ ก็น่าตีเนาะคนคนนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาอยากบอกอะไรนะคะ ดูสิ ดูกันไปเลย ดูให้ตาแฉะ ดูกันแบบ แต่ว่าพลังงานมันดีจริงๆอะวันเนี้ย <laughs> ดูกันให้แฮปปี้หัวใจ คุณน่าจะหัวเราะเขาอยู่แล้วตอนเนี้ย <laughs> เป็นไงล่ะ ทิ้งฉันไปไม่คุยกับฉัน ลูกเล่นเยอะใช่ไหม <laughs> รู้สึกไหมล่ะ อ่ะ มา เขารู้สึกแล้วนะคุณ เขารู้สึกผิด <laughs> เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ มาเริ่มต้นกันเลย My heart is slowly but steady opening up to you love นะคะ Why? Yeah. I made things up because I feel unworthy of your love. สองใบนี้ไม่ค่อยออกนะ แปลกมากเลยที่ออก <laughs> ดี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  I miss you so much that it hurt ฉันรู้แล้วว่าเธอคิดถึงเขามาก เธอ พลังงานของเธอมันแบบว่า I'm too proud to admit to you that I was wrong. โอ้ย in love มากเลยอะ ทั้งรักทั้งรู้สึกผิด I can't handle what I'm feeling right now.
พอไหมจ๊ะ อ่ะ ต่อจ้ะ It's time for me to heal my inner childhood. คนคนนี้มีปมนะ I'm stuck until the lesson is learned. <laughs> อย่างที่บอกว่าได้รับบทเรียนแล้วนะ <laughs> จริงๆด้วย Other people have hurt me in the past and this still hurt. Oh wow, I have acted very childish. นี่ฉันต้องไปเรียนรู้คำนี้มาแล้วนะ ฉันต้องเรียนรู้ใหม่เพราะว่าฉันอ่านผิดทุกครั้งเลย I don't know how to approach you right now. ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ I'm facing my inner darkness right now. โอเค เราพูดผิดหรือว่าพูดแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า พลังงานมันดีจังเลย <laughs> ฉันอยากให้มันเป็นสถานการณ์ความรักของฉันมาก <laughs> อ่ะ ใบแรกนะ เขาอยากบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะทำอะไรชักช้า หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกช้า แต่เขาหัวใจของเขาเนี่ยก็ยังเปิดรับคุณเสมอ หรือว่าเปิดรอคุณเสมอนะคะ เขาทำบางสิ่งบางอย่าง หรือทำความสัมพันธ์นี้พังอะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึก เขาไม่คู่ควรกับความรักดีๆของคุณเลย เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเจ็บมากมากๆนะคะ แต่เขาก็ต้องยอมรับนะว่า สิ่งที่เขาคิดมาโดยตลอดก่อนหน้านี้มันผิดไปนะคะ เป็นเพราะว่าเขามีอีโก้เนาะ เขาไม่สามารถที่จะรับมือกับความรู้สึกของเขาได้ตอนนี้เวลานี้เลย มันอาจจะเยอะแล้วก็ล้นเกินไป พลังงานเราก็เลยดูล้นๆนะคะ ต้องขออภัย <laughs> เพราะว่าพลังงานวันนี้มันล้นจริงๆ อ่ะ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่เขาจะได้เยียวยาเรื่องราวหรือว่าปมในอดีตของเขานะ อาจจะเกิดขึ้นจากปมในครอบครัวตอนสมัยวัยเด็ก อาจจะเป็นเรื่องของ การถูกทำร้ายร่างกายหรืออาจจะจิตใจก็ได้นะคะ มันอาจจะมีบางอย่างกระทบกระเทือนจิตใจหรือร่างกายของเขาในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เขากำลังได้เรียนรู้บทเรียนที่เขาได้รับแล้วนะคะ และยังมี คนหลายๆคนหรือยังมีบางคนก่อนหน้านี้ในอดีตที่เคยทำเขาเจ็บและเขาก็ยังเจ็บอยู่ นะคะ เขาอาจจะเคยแบบว่าแสดงออกคล้ายๆกับเด็กนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติหรือว่าทำยังไงเวลาที่อยู่ใกล้ๆกับคุณ แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับ ความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกที่ดำมืดในจิตใจของเขาณตอนนี้เวลานี้นะคะ โอเค ดูแล้วคนคนนี้กำลังเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำผิดพลาดมาในอดีตจริงๆและ ดูแล้วมันก็ เขารู้ตัวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ว่าเขาควรที่จะทำยังไงต่อไป ยังไงก็ขอเชียร์นะคะ มาดู Oracle กันดีกว่า Oracle อยากกระซิบอะไรความสัมพันธ์นี้ True Love ค่ะ ถึงแม้ <laughs> ว่าอะไร ถึงว่าล่ะพลังงานมันล้นอ่ะ ล้นจนเราเอ๋อไปเลยเห็นไหม พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> This love is one is in a lifetime นะคะ มันเป็นรักแท้ ฉันต้องพยายาม ดึงพลังงานตัวเองลง เพราะมันเยอะเกินไป <laughs> มันล้นเหมือนกันน่ะ พลังงานจากไพ่มันล้น เราก็ล้นไปด้วยนะ เอ๋อไปเลยทีเนี้ย อ่ะ คำแนะนำค่ะ คำแนะนำให้ความสัมพันธ์นี้หน่อย Calling in your soulmate นะ ใครกำลังเรียกร้องหาใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่า <laughs> หรือคุณอาจจะไปมูเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย Let go of control issue นะคะ ปล่อยสิ่งที่มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ไป ปล่อยให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันได้ถูกแก้ไข ไปในรูปแบบของมันเองนะคะ ไม่ใช่การที่ปล่อยให้แก้ไขในรูปแบบของมันเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย คือแค่เราไม่ไปฝืนสถานการณ์หรือฝืนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็แก้ไปตามหน้างานน่ะ Unrequited love มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่ามีอุปสรรคนะคะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดเอาไว้เนาะ มันอาจจะมีความแตกต่างระหว่างกันเยอะก็ได้ นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เกิดปัญหาเยอะนิดนึง นะคะ แต่ยังไงเราก็จะเป็นกำลังใจให้คุณนะ เพราะว่าพลังงานจริงๆแล้วดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะ ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาให้มากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าหลังวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ถ้าเราไม่อัพคลิปเนี่ย แสดงว่าน่าจะไม่สามารถเปลี่ยน owner หรือว่าเปลี่ยนอีเมลได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง โพสต์เอาไว้ใน community ช่องเก่าก่อนวันที่ 18 เนาะ ให้ทุกคนได้ไปติดตามช่องใหม่ ถ้าสำหรับใครที่อยากติดตาม ช่องเรา <laughs> นะคะ เราจะกงกงเออเออไปด้วยกันนะ อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรักค่ะ บ๊ายบาย